ครับสวัสดีครับผมใครที่สนใจโต๊ะวงเดือนนะครับก็โทรมาสอบถามหรือทักไลน์มาสอบถามได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หก ศูนย์ สี่ เจ็ด แปด ห้า เก้า นะครับก็เบอร์นี้เป็น ไอ ดี ไลน์นะครับ ผมจะไม่ตอบคำถามในแชทนะครับเพื่อความปลอดภัยของท่านนะครับเนี่ย อ่า นี่ครับตอนนี้ก็ได้ทำสต็อกไว้นะครับ ใครที่สนใจก็มีของพร้อมส่งอยู่นะครับผมตอนนี้ครับ นี่ครับสต็อกไว้เลยนะครับใกล้จะปีใหม่กันแล้วนะครับใครที่จะ สร้างอาชีพใหม่นะครับมีไม้ที่บ้านเยอะมีปลูกไว้เยอะนะครับนี่นะครับผมดีกว่าเราไปจ้างนะครับเราสามารถซื้ออุปกรณ์เครื่องมือมาทำเองได้นะครับผม นี่ครับ รายละเอียดยังไงก็โทรหรือทักไลน์มาสอบถามกันได้นะครับผมที่เบอร์นี้นะครับ บางครั้งอาจจะ ได้รับช้าตอบช้าก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับบางทีผมก็ทำงานนะครับผมก็ยุ่งๆนะครับก็เลยอาจจะไม่ได้ตอบ คำถามหรือว่าตอบคำตอบนะครับได้ทันท่วงทีนะครับ ก็ต้องขออภัยณจุดนี้กันด้วยนะครับส่วนราคานะครับผมก็จะไม่ขอตอบในคอมเมนต์นะครับ เพราะว่ามันมีกฎกติกานะครับมันก็ไม่เหมาะสมกันด้วยนะครับสนใจก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับอันนี้ก็ขอความกรุณาเข้าใจผมสักนิดหนึ่งนะครับผม นี่นะครับสต็อกไว้เยอะเลยนะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณกันมากนะครับผม สำหรับการดูการกดไลค์นะครับแล้วก็ที่โทรมาสอบถามกันนะครับสวัสดีครับ นี่นะครับวันนี้พาเพื่อนๆมาดูนะครับนี่ ช่องระหว่างห่างจะได้ใส่ใบได้สะดวกนะครับผม นี่ตอนนี้ก็กำลังประกอบนะครับ ก็ทำการเชื่อมอยู่นะครับผม เชื่อมขาโต๊ะอยู่นะ อันนี้เป็นโต๊ะวงเดือนนะครับ นี่ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ มันไม่ใช่เรื่องให้ง่ายกันนะครับผม อันนี้ขั้นตอนที่ยากมากนะครับใบวงเดือนครับเป็นใบทำมือนะครับ ต้อง เป็นเหล็กกล้านะครับ ต้องตัดต้องทำให้ใบเขี้ยวมันเท่ากันแล้วก็ต้องมาติดเหล็กกล้าติดเล็บตั้งองศานี่ครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผม ต้องให้ได้ไซส์ได้ขนาดเท่าเทียมกันหมดนะครับได้ฉากได้องศาทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีความคมนะครับไม่ใช่ใบโรงฮานนะครับผม นี่นะครับเมื่อเสร็จก็ประกอบออกมาแบบนี้นะครับอันนี้ยังไม่ได้มีไม้ขนาบใบนะครับ ไม้ขนาบใบยังไม่ได้ใส่นะครับ ทดสอบนะครับว่าเพลาหมุนดีหรือเปล่านะครับผมนี่ มูเล่นะครับสิบสองมูเล่สิบสองนิ้วนะครับ นี่ครับดูความลื่นไหลนะครับ นี่นะครับก็เสร็จออกมาก็ประมาณนี้นะครับนี่ติดตั้งเครื่องอะไรเสร็จก็ประมาณนี้นะครับผม นี่ครับของก็มีพร้อมส่งอยู่นะครับผม ครับสวัสดีครับสำหรับคนที่สนใจโต๊ะวงเดือนนะครับนี่คือรายละเอียดนะครับโต๊ะกว้างนะครับห้าสิบห้าเซนติเมตรนะครับ กว้างห้าสิบห้าเซนติเมตรนะครับ ส่วนความสูงนะครับ แปดสิบเซนติเมตรนะครับ นี่ความสูงแปดสิบเซนติเมตรความยาวนะครับ ความยาวนะครับรวมลูกกลิ้งนะครับ ยาวหนึ่งเมตรสิบห้าเซนนะครับยาวหนึ่งเมตรสิบห้าเซนนะครับรวมลูกกลิ้งนะครับผม อ่าโต๊ะตัวนี้ตัวนี้ที่เห็นอยู่ในคลิปนะครับ ใส่ใบขนาดผ่าไม้หน้าแปดนะครับนี่เข้าวัดแบบนี้นะครับเอาส่วนที่โผล่ขึ้นมานะครับผมใส่ไม้สำหรับผ่าไม้หน้าแปดได้นะครับใบนี้เส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบสองนิ้วนะครับผม นี่ต่อไปก็มูเล่นะครับ มูเล่ตัวนี้สิบสองนิ้วนะครับ มูเล่ตัวนี้สิบสองนิ้ว นี่ แต่ถ้าใครต้องการจะใส่สิบสี่ ก็ได้นะครับ อาจจะมีบวกเพิ่มนิดๆหน่อยๆนะครับผม ไอ้ด้านในตัวนี้นะครับสำหรับใช้ตั้งเครื่องนะครับตั้งเครื่องสามารถถอดออกได้นะครับถอดยกถ้าเรายกทั้งชุดทั้งโต๊ะทั้งเครื่องมันอาจจะหนักนะเหมือนที่ผมใช้อยู่นะครับ ถอดออกมาแยกเครื่องแยกโต๊ะนะครับมันจะได้ไม่หนักนะครับ ส่วนตัวกลางนั้นครับใช้ในการปรับสายพาน สายพานตึงนะครับสายพานหย่อนนะครับ ปรับได้นะครับผม นี่รายละเอียดของโต๊ะตัวนี้นี้ นี่นะครับสนใจก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หก ศูนย์ สี่ เจ็ด แปด ห้า เก้า นะครับเป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะครับผม นี่นะครับของมีพร้อมส่งเลยนะครับไม่ต้องรอนานนะครับ นี่นะครับมีสำรองไว้เพียบเลยนะครับผม